สวัสดีครับวันนี้ผม xtar Sound Production นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมานะครับ รีวิวนะฮะเครื่องเสียงในห้องเรียนนะครับว่าขนาดกลางนะฮะห้องเรียนนี้ก็ราวๆอยู่ที่จุได้ 30-40 คนนะฮะซึ่งในระบบเสียงที่บรรจุในห้องเรียนนั้นจะมีอะไรบ้างนะฮะก่อนอื่นมาดูเลยครับผมใกล้ๆนะครับ ตัว control มันจะเป็น power mixer นะฮะรุ่น Yamaha นะครับ ตัวนี้เป็น Yamaha รุ่นนะครับ EMX 212X นะครับ ซึ่งตัวนี้ราคาอยู่ราวๆ20,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดคือมีจำนวนchannel อยู่ 1 2 3 มี input อยู่ 12 input นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น power mixer หมายถึงว่ามี mixer มี EQ มี effect แล้วก็มี power ในตัวทุกอย่าง คือต่อสายลำโพงออกจากมิกเซอร์ตัวนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งในจำนวน Input นั้นก็จะมี XLR อยู่ 1 2 3 4 5 6 7 7 นะฮะ 8 นะฮะ XLR อยู่ 8 อัน แต่สามารถต่อเป็นลายได้เลยบวกเป็นอีก 12 ประมาณนั้นครับ มี F มี level ของ มีEQ นะฮะ มีเสียง High Mid และ Low นะฮะ แล้วก็มีมอนิเตอร์ด้วยนะฮะ เราต่อมอนิเตอร์ สามารถต่อออกมอนิเตอร์ได้ด้วย มีเอฟเฟกนะครับ แล้วก็มี pan ต่างๆนะครับ และมาดูฝั่งทางนี้ครับ ก็จะมี Reverb Hall นะฮะ จะเป็นเอฟเฟกของ Yamaha เองก็คือ SPX Digital Multi Effect Processor มี Reverb Hall มี Reverb Room มี Reverb Stage มี Reverb Plate นะครับ มี drum Ambient อะไรพวกนั้น มี Vocal Echo มี Chorus มี Flanger มี Auto Valve มี Distortion ด้วยนะครับ โอ้โห Power ตัวนี้ ไอ้ Mixer ตัวนี้มี Distortion ด้วยนะครับ ก็จะหมุนโปรแกรมนี้เลือก มันจะมีเลข1ถึงเลข16เราก็เลือกเอานะครับ Effect นะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นEQ ของมอนิเตอร์ ตัวนี้เป็น Main EQ นะครับ Main EQ หมายถึงว่า EQ LR นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Master นะครับ Master ของมอนิเตอร์ ตัวนี้เป็น Master ของ LR นะครับเนี่ยแล้วก็มี Effect Return เข้าไปด้วยนะครับ ว่าเราจะพอเลือก Effect แล้วนะฮะ Parameter Max เราจะสามารถใช้ Effect เข้าไปเนี่ย มากน้อยเพียงไหนนะครับ มีมอนิเตอร์เอาตรงนี้ มี main out ตรงนี้ แล้วก็มี rec out สามารถต่อสายแจ็คดอกบัวเอาอัดเสียงได้ด้วย แล้วก็ เอฟเฟกเป็น footswitch ได้ด้วย โอ้โห สุดยอดนะฮะ เครื่องนี้นะครับ มีไฟ phantom จ่ายด้วยนะครับ ซึ่งสามารถเลือก main หรือมอนิเตอร์ก็ได้ ตรงนี้เขาเรียก main นะครับ เลือก main นะครับ อ่ะ เราจะไปดูที่ อันนี้เป็นสายต่อเพื่อเปิดเพลงนะครับ เราจะไปดูกับสายไม้นะครับสองตัวนี้มันต่อมาที่ตรงไหนครับ มาต่อมาที่ตรงนี้ครับ ในห้องเรียนนะครับ เนี่ยคือสายเปิดเสียงเพลงนะฮะ LR นะครับ แจ็คดอกบัว แล้วก็สายไม้ตรงนี้ คือเวลาจะใช้ไม้ก็มาเสียบตรงนี้นะฮะ จะเปิดเพลงก็เสียบตรงนี้นะครับอ่ะมาดูที่ลำโพงนะฮะลำโพงมันมีอะไรบ้างนะฮะ มีตัวนี้เป็นลำโพง EV นะฮะ Electro Voice ผมไม่มั่นใจว่ารุ่นอะไรนะฮะ เล็กๆเองนะฮะ แต่คุณภาพเสียงนี่ผมบอกเลยว่าสุดยอดนะฮะ มีกี่ตัว มีหนึ่งตัว มีสองตัว มี 3 ตัวแล้วก็มี 4 ตัวในห้องขนาดนี้นะครับ แน่นอนว่ามันเป็น 220 วัตต์อยู่ที่ 4 โอห์มต่อข้างหนึ่งนะครับ หมายถึงว่าถ้า 8 โอห์มเนี่ยมันก็ต่อตัวเดียว ถ้า 4 โอห์มคือต่อ 2 ตัว แสดงว่าลำโพง 2 อันพ่วงเข้า 1 ข้าง ลำโพง 2 อันพ่วงเข้า 1 ข้างนะครับ เอา ผมจะลอง test เสียงไมโครโฟนลองดูครับนะ อ่ะทำการปรับ มอนิเตอร์เอาไว้แฟดหมดครับ EQ แฟดหมดนะครับ แฟดทั้งหมดครับเช็คสัญญาณเช็คเช็คสัญญาณเข้าแล้วนะฮะเลเวลฮะหมุน master ขึ้นกลางครับ มี G ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาลงก่อนไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนครับ G ตัวนี้นั่นเองครับ ชู ชูชูชู ชู ชู แหลมค่อนข้างจะมา low มาเกินไป ก็เอาแหลมลงนิดนึงชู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 ดูครับคุณภาพเสียงนะครับเอฟเฟกต์เดี๋ยวผมเอาลงทั้งหมดเลยนะครับ เลเวลนะครับตัวนี้คือปุ่ม control มาไม่ใช่นะ เลเวลของ volume แต่ละ channel นะฮะเอาไว้กลางก็พอเดี๋ยวผมจะลองคัด EQ ตรงนี้ดูชู ชูชูโอ้โหได้เลยนะครับเนี่ยชูชูเดี๋ยวแฟดไว้หมดดีกว่าครับแฟดไว้หมดดีกว่า มีอยู่กี่ band เนี่ย EQ 1 2 3 4 5 6 7 7 band นะฮะจาก 125 เฮิร์ตถึง 8K หรือ 80,000 เฮิร์ตไอ้ 8,000 เฮิร์ตนั่นเองนะครับในการ EQ ได้นะครับอ่ะ phantom กดออกดีกว่าครับเดี๋ยวมันมาชนกับอุปกรณ์เดี๋ยวพังนะครับทดสอบเอฟเฟกต์ครับผมจะเอา reverb นะเลขหนึ่งแล้วกันครับเลขหนึ่งชู ชูเอฟเฟกต์มาครับชู ชู ชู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  ชูชูเอฟเฟกต์มาแล้วครับชู ชูนี่คือ hall นะฮะสองครับชู room ครับชู ตัวนี้มัน room อยู่แล้วไม่ต้องครับเอา stage ครับเลขห้า ชูชู เดี๋ยวลองเป็น คาราโอเกะโคแล้วกันชู ชู ชู นะครับเอ็กโคครับมาที่คอรัสแล้วกันชู ชู ชู ชูคอรัสสองครับชู ชูชู phaser ครับ flanger ครับชู ชู ชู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 16ครับชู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 ประมาณนั้นนะครับนี่คือเอฟเฟกต์ของมันนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองปิดเอฟเฟกต์เปิดเอฟเฟกต์เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงลองดูครับ อ่ะครับก็เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าตรง เอาเป็นลายตรงนี้ครับ78ดีกว่าครับLR นะครับเดี๋ยวแฟดไว้หมดแล้วกันครับเนี่ย ปึ๊บ ลายครับ เอฟเฟกต์ไม่มีนะฮะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบเสียงเพลงของอาจารย์โนชานนท์ชินล่านะครับลายพิณนะครับว่าจะดังดีไหม นะครับเอาเพิ่ม low สักหน่อยนะฮะ boost low boost low กับแหลม limiter เริ่มทำงานแล้วเปิดแรงครับ อ่ะมาลองฟังเสียงกันดูครับมันออก ตรงนี้ก็ดังนะฮะ เอามาฟังหลังห้องกันครับ เอามาฟังหลังห้องกันครับ ค่อนข้างจะตั้งลำโพงได้ดีนะฮะหลังห้องก็เสียง ไม่ขาดหายเลยไม่รูโหว่นะฮะลองดูลำโพงสี่ตัวครับ อ่ะเป็นไงบ้างครับกับลำโพง Electro Voice กับมิกเซอร์ยามาฮ่านะฮะในห้องประชุมก็พูดถูกพูดผิดยังไงขออภัยด้วยที่นี่ด้วยนะครับนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม